วางที่แก้ม วางที่แก้มแหมข้างจะข้างเพนะแหมข้าง พูดแหมข้าง อัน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  คนไข้ได้เยี่ยคนเดียวนะ ต่อไปให้มือข้างหนึ่งจับที่เข่า มือข้างหนึ่งจับที่ศอกของคนไข้ แล้วก็พลิกคนไข้มาเบาๆ หนึ่ง สอง สาม พลิก เอา เอามาพลิก พลิก อ่า นี่คือท่าพักอย่างใดน่ะ อย่างใดเนี่ย อ่ะ พับเลย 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 พับ อันนี้คือท่าพักของคนที่ หยุดหายใจแล้วเราทำให้เปิ้ลมีลมหายใจเตื้อหนึ่ง ท่านี้จะทำให้อากาศถ่ายเทสะดวกแล้วก็ ทำให้บ่อุดกั้นทางเดินหายใจเนาะ เอาสลับคนทำนอน คนนอนลุกมาทำ
ปิ้นบ่ไหวแค่เนี่ยคนแรกเนี่ย คนแรกนี่ปิ้นไหวแค่เนี่ย
ดีนะตัวสูงเหมือนกัน จับพอดีเลย
อ้าว ยกเข่าตรงข้ามกับเราตั้งฉากขึ้น อ่า เอาแขนข้างฝั่งเราตั้งฉากแบบวางลงไป แขนตรงข้าม โอ้ คนไข้เยี่ยมขึ้นเรียบร้อยนะ ปวดหัวละ หลังมือวางที่แก้มเนาะ หลังมือวางที่แก้ม อ่า แล้วกับมือจับที่เข่ากับจับที่ศอก หนึ่ง สอง สาม พลิกเข้าหาตัวเราดูหน้าคนไข้ตัวหน้าวางเข้าดินเนาะ อ่า แขนตรงนั้นมันจะรองหน้าของคนไข้นะคะ ก็ประมาณนี้ เก่งมากค่ะ มา
ไปเร็ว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 
อีกห้าคน อีกห้าคน มา จะปล่อยละ ห้าคน นอนนอนนอน
ไปไปนอนด้วยกัน ไป เดี๋ยวเขาไม่ปล่อยนะ ไป มาเลย นอนเลยนอน
อีกสามคน แล้วอีกห้าคู่สุดท้ายเดี๋ยวจะปล่อยละ คนกับ